เธอ คนนั้นเขาเหมือนคนที่เขาแชร์กันเลยอะคนที่ติดโควิดอะที่ครอบครัวเขาติดโควิดอะ
จริงเหรอไม่ใช่มั้ง
ใช่ใช่สิ เฮ้ยนั่นไงเพื่อนเราเดี๋ยวเราไปนั่งคุยตรงนั้นดีกว่า
หรอ
เธอเธอดูข่าวนี่สิ
ข่าวอะไรเหรอแก
เนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยเขาติดโคเอ้ยครอบครัวเขาติดโควิดอะแล้วแบบเมื่อ
จริงเหรอ
เมื่อกี้เนี้ยฉันก็เพิ่งเดินผ่านมาเอง
อ้าวเขาไม่กักตัวเหรอแก
นั่นน่ะสิเนี่ยคอมเมนต์เขาก็บอกว่าเขาว่าออกมาอยู่ข้างนอก แล้วแบบฉันก็เพิ่งเดินผ่านมาอย่างเงี้ยแชร์แชร์เลยดีไหมอะคนอื่นเขาจะได้ระวังตัวแชร์เลย
ก็ดีนะแกแชร์เลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราว่าอย่าเพิ่งแชร์ดีกว่าเพราะว่าเรายังไม่ไม่รู้ผลตรวจของเขาแล้วก็เรายังไม่ได้รู้ข่าวที่แท้จริงเลยอย่าเพิ่งแชร์ดีกว่าเราว่า
เออ อ้อเหรอ
แต่ถ้าเราแชร์คนอื่นก็จะได้ดูแลตัวเองก่อนนะ
อืม
เขาจะได้ระวังตัวแก
อืม
แต่เราว่าอย่าแชร์เลยเธอเชื่อเขา
หรือจะแชร์ไว้ดีกว่าแชร์
แชร์เลยแก
แชร์ไว้ดีกว่า
โอเคเดี๋ยวฉันช่วยแชร์ต่อ
คนอื่นเขาจะได้ระวังตัวเนาะเห็นแก่ตัวมากเลยอะ
ใช่แกเห็นแก่ตัวมากเลย
ทุกคน
ฮะ
เนี่ยจำได้ไหมข่าวเมื่อวานอ่ะที่แชร์ข่าวเพื่อนที่เป็นโควิดอ่ะ
จำ
จำ
จำได
ได้
ได้ตอนนี้นะเพื่อนมาโพสต์ลง
้
Facebook ส่วนตัวแล้วว่าเพื่อนอ่ะไม่ได้เป็นโควิดแล้วก็มีผลตรวจให้ด้วยว่าเป็น negative
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ใช่พวกเธออ่ะควรจะไปลบข่าวที่แชร์นะ
ไม่ต้องลบก็ได้มั้งไม่เป็นไรหรอก
เขาว่าไปลบดีกว่าแล้วก็ไปขอโทษเพื่อนซะนะ
อืม
แล้วพวกเราต้องไปขอโทษไหมอ่ะ
ขอโทษเอาว่าขอโทษอะดีแล้วก็
โอเค งั้นเดี๋ยวพวกฉันจะไปลบแชร์แล้วก็จะไปขอโทษเขาแล้วกันนะ
ได้ได้เดี๋ยวจะลบด้วยนะ
อืมเดี๋ยวลบแชร์ก่อนละกัน
ต่อไปเราจะแชร์อะไรเราก็ควรที่จะศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนเนาะ
ได้ได้ ลบลบ
ครั้งต่อไปไม่ควรด่วนสรุปตั้งแต่แรกที่ได้เห็นหรือได้ยินข่าวที่ไม่ได้มาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือพร้อมกับวิเคราะห์แยกแยะสื่ออย่างละเอียดเพราะการแชร์เรื่องเท็จอาจมีผลเสียต่อผู้อื่นและตนเองดังนั้นควรตั้งข้อคำถามก่อนจะตัดสินหรือสรุปข่าวที่พบ และที่สำคัญควรตรวจสอบก่อนแชร์ข่าวว่ามาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือหรือไม่